What's name What they call อเ a ะบัคเ i นเม็กซ o โกแมนบอติมอเ t ีย Look at this big one boy Whoa Ooh. that's a big one the whole bag Yep we definitely need to keep that Look at the whole bag You can put them You can just drop them Mama Oh just drop ตัวมันโลนลงหันเอาขึ้นมาเบิ่งดูลู Inside มันยังดีอยู่เล้วติมอเตียอือหือตัวมันโลนอิน Google อแบก นี่ตัวมันโลนี่ยังดีอยู่เสมอปไปไปเกงโอ้ลาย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 โอเคเอากลับไปเอาถุงใส่แบกไปก่อนโอ้ไอ้ที t นั่ s น no, like so okay, ั o นก o o ีบอยไปเอ Go, ุง sleep ก a c k ไปเก็บบักเรนู่องนั้นเโว้บักเรนเกตสลีแบกโอ้ยทั้งบักเพชรทั้งบักเรนนี่นะพอเก็บแล้วนี่นะโอ้ยมักพักใส่กัดิ a ีโว้ะเกตโก a เย้เย้โอ้บัมหนอยบัโมนอยเย้พุดนะบัคเรนกัดีพูดนะบัวรพากัดีนะโอ้ซเซ่ฟามลูก Get บซี s ซอร์และก็สลีแบก go get Gosley back from your mom We can't get um this because look what goes on it Go get Gosley back and get some Caesar may start mark พักใส่โอ้บักเลนบักเพิรบอเก็บเลยพุ่น่ะโลนทิมเต็มโอ้ใหม่กินอื้อม่บโมาหาทิดสองทิดนี่โป้บอเก็บกินเลย โบก,กิบกินเลยโบก,กิบกินเลยมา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 บักลินพี่น้องเอ้ยบักลินงามแท้งามว่ะอืมอืม,อมหวานหวานแซ่ก,กิก็บหมักผักไส เก็บหมักผักใส่ขมขมกันเนาะเก็บหมักผักใส่ขมขมดองตัวเหล็กแต่ดองตัวเหล็กแต่ดองว้าวบักเล่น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 เก็บแบกลูกลานซ้ายคอยสิเก็บบักเล่นบักเพชรบักเพชรบักเพชรบัวรพาบัวรพาบัวรพาเอาแบกมาใส่เอาแบกมาใส่ เก็บเก็บบเกเก็บบักเลนบักเลนว้าวว้าววู้คิวคัมเบอร์กนจนว้าวว้าวว่า that c u c e เป็นมาเก็บบักเลนมาเก็บบักเนพี่น้อง เก็บบักลิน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 บักเพชรบักเพชรบักเพชรเก็บจากส่วนครัวเบีโซผักบัวละพาโทมีโดทมีโดทมีโดอิสมักลิน เตม a โดเตมิ o เม็กซิกันเม็กซิกันเมโดไใบมะาสโอ้พิกพิกไปเก็บมาจากส่วนครัวเก็บมาจากส่วนครัวกับหลานใสน้อยพิกพลิกเกเอิติใบมะพร้าวส พริกพร้อมพิ่นเก็บเอาเบิดต้นเลยลานไข่เก็บเอาเบิดเตเงาเก็บเอาเบิดเตเงาเก็บเอาเบิดเตเงาเลยเก็บเอาเบิดเตเงาเลยแค่ r t ้เก็บอันนาเดอ r ทาร์บเบ e ์เดอะทาร์บเฮียบันมัวนี่เอาอันนี้ใส่ปักลิ่น this one for t o m a t o Oh, oh, pick it that up, pick it up. Hmm. wow, wow, wow. Thank you for helping, Kai. Thank you for helping. Um, Thank you for helping. Thank you. Yeah, show what? So, uh, watermelon. Bạc mù nói. Say bạc mù nói. Can you guys say bạc mù s o m ต t o ม a t o e s c l a เ t cute l i t t l ั cucumber p ไปเตะ I got the little cucumber don't mix the map please don't it w i mix the map you gotta mix them คลยังก็อยากคิปน้ำลายเลยกิบกระพริกบอกกิบบักเรีนใส่พ่อบักเรีนบักเรีนน้อยบักเขือเขือน้อยหลยพีเนองเรื่องเอิ่มเติม เดโอวเดี๋ยว you go thank you ว้าววโอเคโอเค thank you guy say bye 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 b o s ว้าวบักเรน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 เกต e าแบกลูกลานซ้ายปัสิเกตบัเรบักเพชรบักเพบักเพรบัวรพาบัวะพาบัวะพา เอาแบกมาใส่เอาแบกมาใส่เก็บ,บ,บ,บเก็บ,บเก็บเก็บเก็บบักเรนบักเรนว้าวว้าววู้วคิวคัมเบอร์ก็จนว้าวว้าวว้าวเด็ดคิวคัมเบอร์เป็น มาเก็บบักเรนมาเก็บบักเรนพี่น้องเก็บักเรนเก็บบักเรนเก็บบักเนเก็บบักเรนเก็บบักเรนบักเพชรบักเพชรบักเพชร one two three yes p r e กินขากะปุกกรเอ and b u t t Yeah, butter, shrimp, crab and I'm gonna have this one. Whoa! Can't okay. See. What a big a crab What a you big sure crab You showed me break. that this was a big crab when I was a little. mm Sit -hmm. down, buddy.